สวัสดีครับผู้ชมรายการ Bowling Channel ครับได้ยินเสียงไหม วันนี้มีโฟนอินนะครับ สวัสดีครับน้องต้นข้าวใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับสวัสดีครับพี่โบลิ่ง
ครับสวัสดีครับ
ครับขอโทษนะครับวันนี้มาช้าไปหน่อย
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวแนะนำตัวอีกรอบหนึงนะครับผมต้นข้าวนะครับพอดีว่ากำลังทำด้านการวิจัยเกี่ยวกับ
ครับ
การขายต้นไม้บนออนไลน์นะครับก็เลยว่า
ครับ
สนใจอยากจะมาแบบสอบถามเพิ่มเติมหน่อย
ได้เลยครับ
โอเคครับ ขออนุญาตถามนะครับพี่โบลิ่ง ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบ 34 35แล้วครับ ย่าง35แล้ว
อ๋อ โอเคนะครับอันนี้พี่โบลิ่งขายมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็ ขายมาได้ประมาณ1 ปีแล้วครับ
โอ้4 ปี
หนึ่งปีครับ
เยอะมากเลยอ่ะ
ขออภัยหนึ่งปีครับ
อ๋อ1 ปีนะครับ
ครับ
อืม แล้วตอนนี้ขายสินค้าอะไรบ้างเหรอครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ แรกเริ่มนะจะเล่าให้ฟังแรกเริ่มก็คือในช่วงโควิดน่ะ มีคนตกงานเยอะแล้วก็ ตลาดต้นไม้ปิดพี่ก็เลยเห็นเขาเรียกว่าช่องทางในการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ แรกเริ่มก็เลยคิดว่าหาของที่เรามีก่อน เรามีต้นไม้ที่บ้านเยอะก็เลยโอเค เอาต้นไม้มาขายดีกว่า เพราะว่า เราปลูกเองเรามีความรู้บ้างแล้วก็มีประสบการณ์นิดนึงเราอาจจะได้แนะนำหรือ ขายได้ง่ายขึ้นเพราะเรามีความรู้ก็เลยลองขายต้นไม้ช่วงแรกก็ขายดีมากเลยเพราะช่วงนั้นตลาดต้นไม้โดยเฉพาะกรุงเทพปิดมาก ครับ
ครับผม แล้วตอนอันนี้ก็เคยเพาะพันธุ์เองด้วยเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็ขยายพันธุ์เองก็เป็นแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นสวนใหญ่อะไรมากมายก็ขยายพันธุ์ในบ้าน แยกหน่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ต้นไม้ก็มีเริ่มต้นก็ขายต้นลิ้นมังกรนะครับน้องไม่รู้น้องต้นข้าวเคยเห็นไหมต้นลิ้นมังกรเป็นแบบเนี้ยครับ
อืม
เป็น นี่ครับต้นลิ้นมังกร อันนี้เป็นลิ้นมังกรแคระนะครับ พันธุ์ ฮันนีไอกรีนนะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์ก็คือต้นลิ้นมังกรนี่เป็นไม้เขาเรียกว่าไม้ประดับฟอกอากาศชนิดหนึ่งนะครับที่เขาปลูกในบ้านได้ เพราะว่าตอนคืนมันจะ เปิดปากใบแล้วก็คายนะครับ ออกซิเจนมานะครับหายใจก็มีแต่ว่าน้อยคาร์บอนปกติต้นไม้ตอนคืนจะหายใจเป็นคาร์บอนออกมาเยอะอาจจะแย่งอากาศหายใจได้ถ้าเป็นต้นใหญ่แต่ต้นนี้ คายออกซิเจนมาด้วยก็ทำให้ร่างเขาเรียกว่าอากาศมันไม่อึดอัดก็สดชื่นเหมือนนอนใต้ต้นไม้ใหญ่ตอนกลางวันเลยครับ
อืม ก็เลยชอบต้นนี้เป็นชอบต้นนี้มากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับก็เหมือนเป็นโลโก้ร้านเลยแรกเริ่มก็ต้นนี้นะครับแล้วก็แตกลายผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น ต้นไม้ชนิดอื่นแล้วก็อุปกรณ์ทำสวนของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าขายต้นไม้อย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้ตลอดก็เลยเริ่มขาย ก็ขายในแพลตฟอร์ม shopee นะครับเป็นที่แรกเลยแล้วก็ในเฟซในเพจนะครับแล้วก็ ช่องทางอื่นๆนะครับส่วนใหญ่จะขายผ่านเพจนะครับแล้วก็ shopee ครับเป็นส่วนใหญ่
อืมส่วนมากจะเป็น Shopee เพราะว่า ส่วนมากขายได้เป็น Shopee นะครับแล้วส่วนมากนี่แบบคนที่มาซื้อนี่จะเป็นแนวไหนนะครับวัยรุ่นหรือว่าเป็นแบบ ไปทำงานหรือยังไงครับ
ครับก็คนซื้อต้นไม้นะครับก็มีหลากหลายนะ น้องต้นข้าวคือ มีทั้งคนทำงานวัยรุ่นนะครับแล้วก็ วัยผู้ใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานนะที่สังเกตเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ตอนแรกๆเลยจะเป็นคนกรุงเทพซะส่วนใหญ่เขาชอบต้นไม้ที่ ฟอกอากาศหรือต้นไม้ที่อยู่ในบ้านได้ในคอนโดได้นะครับเพราะว่าพื้นที่เขาจำกัดตัวเนี้ยก็เลยตอบโจทย์เขาครับ
อืมมันฟอกอากาศแล้วอันนี้นอกจากต้น ต้นนะครับอันนี้ลิ้นมังกรใช่ไหมครับ
ใช่ครับลิ้นมังกรก็มีครับแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยเช่นพลูด่าง
อ่า อ่า
ครับต้น อะโกนิมาก็มีหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็มีต้นกล้วยก็ขายผลไม้ก็ขายนะครับขาย เมลอนขายอะไรด้วยนอกจากต้นไม้พี่ก็ขายของกินด้วยนะเป็นเมลอนนะครับแล้วก็เดือนมิถุนายนเนี่ย ประมาณเดือนมิถุนายนจะมีอินทผลัมกินสดพันธุ์บาฮีอาจจะไปชมสวนแล้วก็ไลฟ์ขายนะครับ ก็มีทั้ง ต้นไม้ของกินนะครับแล้วก็ของใช้ในร้านครับ
อืมคนโอ้มันค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับเนี่ย
หลากหลายครับก็แตกลายผลิตภัณฑ์ก็อยู่ในบ้านนะครับก็คือในบ้านเรามีอะไรก็มีตัวนี้เลย <laughs> ก็เกือบเกือบเกือบนะล่าสุดก็ไป คุยกับคนที่ผลิตสเตนเลสเขาทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำสวนที่สนใจมากเพราะพี่ก็ทำสวนอยู่ชอบทำสวนมันมีพลั่วช้อนปลูกเสียมจอบอะไรเงี้ยที่ทำมาจากสเตนเลสเนื้อดีเกรด304ตัวเนี้ยก็เลยสนใจเขาก็ให้ราคามาแต่ว่ายังไม่ลงขายเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาครับ
อ๋อ โอ้โอเคนะครับแล้วตอนช่วงแรกๆที่แบบว่าเริ่มทำเนี่ยอันนี้หาข้อมูลจากไหนเหรอครับ
ตอนแรกๆที่เริ่มทำเหรอครับก็พี่ก็จะหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับแล้วก็จากใน เว็บไซต์นะครับแล้วก็ สื่อออนไลน์ทั่วๆไปนะครับเพราะว่าไอ้ ทางเนี้ยเราก็ ต้นไม้เนี่ยมันบางครั้งอ่ะมันมีเขาเรียกว่าคำศัพท์เทคนิคนะครับของเขาแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าบางครั้งต้นนี้ต้นอะไรนะครับแล้วก็ สายพันธุ์อะไรนะครับก็ จะทำให้เราตอบลูกค้าไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าเขาอยากจะรู้ข้อมูลลึกๆนะครับ
อ๋อ แต่ว่า ตอนนี้คิดว่า รายการช่องทางการขายที่มีอยู่เนี่ยแบบ มันจะดีขึ้นได้ยังไงหรือยังไงได้ไหมครับ อ่าโอเคถามไม่ดีกว่า
ครับ
พอดีเมื่อกี้พูดงงไปนิดนึงคิดว่าในตอนนี้ช่องทางออนไลน์ที่มีขายอยู่เนี่ยแบบมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับว่าอย่างเช่นแบบลงของยากจังเลยหรือว่า
อือฮึ
แบ่งหมวดหมู่มันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ พอแนะนำให้หน่อยได้ไหมครับ
ก็ ได้ครับก็สมมุติว่าเอาเป็นแบบว่าคนที่จะเริ่มขายเนาะมันจะได้แบบเหมือนแชร์ประสบการณ์กัน ก็คือพี่เริ่มแรกพี่ขายแพลตฟอร์ม
ครับ
Shopee ก่อนเพราะว่ามันเป็น มันง่ายเพราะว่าเรามีบัญชีคนซื้อแล้วเราก็สามารถเปิดการขายได้เราลงสินค้า3ชิ้นหรือ5ชิ้นให้เขาตรวจสอบผ่านแล้วก็สามารถลงขายได้ ในช่องทางแรกนะของ Shopee นะที่เขาทำก็คือมีหลายบริษัทไม่ว่าจะเป็น Kerry J&T Best Express นะครับ Flash นะครับแล้วก็อีกหลากหลายขนส่งนะครับ DHL อะไรเงี้ยไปรษณีย์ไทย แต่ณปัจจุบันเนี่ย Kerry นะครับก็จะทำ เขาเรียกว่าขนส่งจะแคบลงนะก็คืออาจจะมีไม่เกิน2ขนส่งในร้านหนึ่งก็คือถ้าขนส่งไหนเป็นขนส่งหลักก็จะใช้ขนส่งนั้นเป็นหลักเลยนะครับก็คือว่าแต่ก่อนสามารถลูกค้าสามารถสลับเลือกได้เป็นเคอรี่เป็น J&T เป็นอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ ปัญหาของลูกค้าและผู้ขายก็คือว่าไม่สามารถเลือกขนส่งได้ทาง Shopee ระบบอัตโนมัติก็จะดูพื้นที่การให้บริการอะไรเงี้ยเป็นหลักก็จะเลือกขนส่งเองนะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาบางพื้นที่อย่างเช่นแฟลต โอเคแฟลตตัวเนี้ย ก็มีทุกที่นะแต่ว่าในบางพื้นที่เช่นปทุมธานีตัวเนี้ยแฟลตไม่รองรับในการ pick up หรือรถไปรับสินค้าถึงร้านนะครับเขาเรียกว่า pick up ตัวเนี้ยในภาษาของการขนส่งของ Shopee ตัวเนี้ยครับก็คือ pick up ไม่ได้นะครับก็คือถ้าหากว่าร้านเรามีคลังสินค้าอยู่ที่ปทุมเราไม่สามารถใช้แฟลชได้ตัวนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดบางอย่างครับ
อ๋อ แล้วก็ค่อนข้างมีข้อจำกัดเยอะอยู่
ใช่ครับก็การขายออนไลน์นะมันจะค่อนข้างยากนะน้องหนึ่งคือ นอกจากเรา ต้องมีคู่แข่งนะคู่แข่ง ไม่ใช่แข่งเรื่องราคาพี่จะแข่งเรื่องคุณภาพคุณภาพคือเรื่องการบริการก่อนและหลังการขายก่อนคือให้ข้อมูลถ่ายภาพก่อนส่งหลังก็คือให้ข้อมูลมีปัญหาอะไรนะครับก็ แชทสอบถามอะไรได้เคลมได้อะไรเงี้ย ต้นไม้เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นของสดมันอาจจะเสียหายระหว่างการเดินทางได้ดังนั้นวิธีสำคัญน่ะในการขายออนไลน์แล้วก็ขายของทุกชนิดน่ะที่เป็นของที่เสียง่ายหรือของที่จะเสียหายระหว่างการขนส่งก็ต้องแพ็คดีๆนะครับซึ่งการตอนการแพ็คเนี่ยก็ ค่อนข้างยากนะขายต้นไม้ถ้าหากว่าต้นไม้มูลค่าไม่เยอะเนี่ยอาจจะ ขั้นตอนการแพ็คอาจจะลดลงมานะครับเพื่อประหยัดเขาเรียกว่ากล่องก็มีราคาใช่ไหมเทปก็มีราคาค่าแรงเราไม่คิดเนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งในการขายออนไลน์เพราะว่าเราจะมีค่าแพ็กเกจนะครับค่าแรงในการแพ็คนะครับทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดนะครับไม่เหมือนกับการขายหน้าร้านที่ลูกค้าเดินเข้ามาหยิบเราใส่ถุงพลาสติกใบเดียวก็ไปได้แล้วนะครับประมาณนี้
อ๋อ แบบนี้ตอนที่ของถึงมือลูกค้าเนี่ยเคยเกิดปัญหาหรืออะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
เคยครับก็ ในเรื่องการขนส่งต้นไม้นะเหมือนที่พี่บอกก็คือมันมีเรื่องการบอบช้ำการเสียหายใบหักใบหลุดต้นหลุดออกจากกระถางอะไรเงี้ยเราก็เริ่มพัฒนานะครับประสบการณ์เราก็เริ่มพัฒนาแล้วก็แพ็กเกจให้ดีขึ้นรัดให้แน่นขึ้นนะครับเพื่อป้องกันการเสียหายเพราะว่าแม้ว่านะครับแม้ว่าเราจะติดป้ายว่าห้ามโยนนะครับห้ามทับ คือจริงๆแล้วน่ะพี่เข้าใจขนส่งนะเพราะว่าเขาไม่ได้ขายเขาไม่ได้ขนของของเราคนเดียวนะเขาจะมีขนส่งของมาเยอะบางครั้งพนักงานนะครับด้วยสภาพแวดล้อมด้วยอะไรหลายอย่างเขาต้องเร่งนะครับเร่งส่งเร่งสแกนเร่งอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องมีข้อผิดพลาดเนี่ยเราก็ต้องกันไว้ safe ไว้นะครับ เมื่อลูกค้าได้รับของแล้วนะครับพี่ก็บอกให้เขาอาจอย่างน้อยก็ถ่ายรูปมาหรือมีวิดีโอก็ดี แต่ในเรื่องต้นไม้นะอุปสรรคอย่างหนึ่งที่จะบอกให้ฟังก็คือ ถ้าเป็นการขนส่งมาตรฐาน shopee เลยที่ไม่มีไปรษณีย์ไทยนะ เขาไม่รับเคลมนะครับไม่ว่าของสดหรือผลไม้หรือต้นไม้เนี่ยเขาไม่รับเคลมนะครับจะเสียหายอย่างไรเนี่ยเราต้องไปคุยตกลงกับลูกค้าเองอาจจะจ่ายคนละครึ่งหรืออะไรเนี่ยหรือเปิดข้อพิพาทนะครับซึ่งต้นไม้เนี่ย ขนส่งเขาไม่เคลมแน่นอนนะครับเราอาจจะเสียเปรียบในส่วนนี้นะครับเราต้องตกลงกับลูกค้าดีหรือถ้าหากว่าเราคิดว่าแพ็คดีแล้วเปิดข้อพิพาทได้นะครับใน shopee ก็มีนะครับเปิดข้อพิพาทว่าดูเราแพ็คดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าทาง shopee จะเจรจาไกล่เกลี่ยว่าผู้ซื้อผู้ขายนะครับอาจจะออกกันคนละครึ่งนะครับเพื่อจะเราจะไม่ขาดทุนเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าต้นไม้เนี่ยขนส่งเขาไม่รับเคลมนะครับยกเว้นไปรษณีย์ไทยหรือบางขนส่งที่มีรองรับครับ
อ๋อค่อน ดูแล้วค่อนข้างเสียหายหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับต้นไม้ก็เป็นอะไรที่ยากนะคือจริงๆแล้วร้านพี่ตอนเนี้ยมีสินค้าหลากหลายต้นไม้ก็เป็นผลิตภัณฑ์หลักของพี่เหมือนกันแต่ว่าถ้าหากต้นไม้มาเยอะพี่ก็ไม่ไหวพี่แพ็คคนเดียวเหนื่อยเหนื่อยมากเลยใช้พลังงานใช้เวลาเยอะมากเลยครับ
อันนี้คือพี่ทำคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของร้านก็คือทำคนเดียวทั้งหมดเลย <laughs> ทั้ง ออเดอร์แอดมินนะครับแพ็กเกจนะครับทุกอย่างทำคนเดียวเพราะว่า คืองานประจำไงทำงานประจำแล้วก็อันนี้เป็นรายได้เสริมนะครับเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะครับก็คือเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจใหญ่อะไรเงี้ยทำเป็นร้านเล็กๆก่อนเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ
อ๋อ โอ้แต่เท่าที่ดูนี่น่าสนใจมากเลยครับครับ
ใช่ครับ
ที่พูดถึง
ก็ เดี๋ยวพี่ขอประชาสัมพันธ์ก็ได้นะเพราะว่า พี่มีช่อง YouTube BOWLING CHANNEL นะครับก็จะเป็นรูปพี่นี่แหละใส่เสื้อสีดำแว่นตาสีดำนะครับ BOWLING CHANNEL ก็รวมสาระความรู้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรนะครับกีฬานะครับรถยนต์นะครับให้ความรู้ทั่วไปนะครับก็ติดตามทางนี้ก็ได้เพราะพี่ ก็จะรีวิวเรื่องเกษตรให้ความรู้ไปสอบถามผู้รู้นะมาแบ่งปันกันนะครับก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อ๋อ โอเคเลยครับน่าสนใจมากเลยครับเดี๋ยวผมต้องเอาไป ติดตามนะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
อืม โอเคครับแล้วตอนเนี้ยแบบว่าในการที่รับออเดอร์ลูกค้าเนี่ยคือ
<laughs> ครับ
การ manage อ่ะมันมีตัวอะไรที่เขาช่วยเรา manage บ้างไหมครับหรือว่าแบบเคยทำตกหล่นไปบ้างไหม
อืมหมายถึงอะไรนะครับ
การแบบ list ออเดอร์ลูกค้าว่าเออลูกค้าคนนี้สั่งนะคนนี้สั่งนะอะไรเงี้ยแต่ว่า ออเดอร์เข้ามา
ครับ tracking หรือเลขติดตามขนส่งนะครับแต่ละขนส่งก็จะมีเลข
เรา
tracking ตัวนั้นนะครับ เราก็สามารถค้นหาแล้วก็รู้ว่าสถานะขนส่งเป็นยังไงตัวเนี้ยจะจำกัดด้วยน้ำหนักนะครับก็เฉลี่ยประมาณไม่เกิน20กิโลกรัมนะครับถ้าเกิน20กิโลกรัมหรือ21เนี่ยก็จะไปอีก tracking หนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับก็จะรันไปอีก tracking หนึ่งนะครับแต่ว่าใน Shopee พี่ไม่แน่ใจนะแต่ใน Lazada เขาจะแยกให้นะ Shopee นี่เราอาจจะแยกเป็นชุดก็ได้นะแต่พี่ไม่เคยปกติแล้วต้นไม้พี่ส่งไม่เกิน10ต้นนะครับถ้าเกินกว่านั้นพี่ก็แชทกับลูกค้าว่าอาจจะ ใช้วิธีบริหารจัดการเองก็คือจะส่งแยกไปนะครับก็คือพี่จะออกค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าส่งไป2กล่องอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเคเลยครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้ข้อมูลไปเยอะเลย
ครับ <laughs> มีอะไรก็สงสัยได้นะก็มีเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลด้านการตลาดอะไรที่พี่พอตอบได้นะจริงๆก็ไม่มีประสบการณ์อะไรเยอะแค่1 หรือ 2 ปีแค่นั้นเองก็เพิ่งเป็นพ่อค้าได้ประมาณเกือบ2 ปีครับ
อ๋อแต่เมื่อกี้เรื่องการตลาดนี่ยังไงบ้างเหรอครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> การตลาดใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับในเรื่องการตลาดน่ะจริงๆอ่ะต้นไม้นะครับมันขายได้ทุกที่นะไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือออนไลน์แต่ว่า อย่างหนึ่งนะครับในการขายออนไลน์เพราะว่าเราจะเน้นการขายออนไลน์เนาะในหัวข้อนี้ ภาพสินค้านะครับทุกสินค้าแหละที่ขายออนไลน์ภาพสินค้าเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาสะดุดที่เขาจะคลิกมาดูหรือหยุดที่จะมาดูรายละเอียดหรือสนใจนะครับเพราะว่าการขายออนไลน์เราไม่เห็นสินค้าจับต้องได้นะครับรายละเอียดสินค้าชัดเจนรีวิวรีวิวนี้สำคัญนะน้องเพราะว่า มันคือการแชร์ประสบการณ์ของผู้ซื้อนะครับประสบการณ์ของผู้ซื้อนะครับอันนี้ไม่ใช่ผู้ซื้อเป็นหน้ามานะก็คือผู้ซื้อจริงๆอ่ะแชร์ประสบการณ์ว่าดีหรือไม่ดีหรือส่วนใหญ่ดีนะครับเขา คนซื้อในอนาคตหรือลูกค้าที่เรามาเลือกสินค้าเราเนี่ยเขาจะดูรีวิวเขาจะดูภาพสินค้าเขาจะดูรายละเอียดประกอบถ้าเขาสงสัยก็จะถามนะครับก็ ตัวตัดสินแรกก็คือภาพถ่ายรองลงมาก็รายละเอียดนะครับแล้วก็คะแนนรีวิวหรือดาวของร้านถ้าดาวเยอะคะแนนรีวิวเยอะนะครับภาพประกอบอะไรเยอะก็มีส่วนในการตัดสินใจนะครับและที่สำคัญ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับเป็นเรื่องน้ำหนักราคาการตั้งราคานะครับการตั้งราคาพี่ก็ใช้ราคาแบบหลักจิตวิทยานะครับเช่น89 99อะไรเงี้ย มันจะทำให้ดูมันถูกลงนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอกมันทำให้ดูแบบ สินค้ามันไม่แพงมากนะครับแล้วก็เรื่องการตั้งค่าขนส่งนะครับ เราอย่าไปตั้งค่าขนส่งน้อยเกินไปนะครับเพราะว่าการส่งมันคิดอัตราจริงเราอาจจะโดนหักจากสินค้าราคาสินค้าทำให้ขาดทุนได้ตัวเนี้ยการตั้งค่าขนส่งแล้วก็การเลือกขนส่งก็สำคัญนะเพราะว่าถ้าสินค้าถูกสมมติ25บาทเนี่ยต้นไม้ต้นละ25บาทต้นพลูด่างเนี่ยแต่ค่าขนส่ง45บาทแล้วลูกค้าก็ตัดสินใจนานเหมือนกันนะหรืออาจจะไม่ซื้อเลยนี่ครับ
อืม อืม อย่างนี้เคยโดนแบบว่า เรื่องแบบ
ครับ
เคยโดนลูกค้าแบบว่าเรื่องกระต้นไม้ไม่ตรงปกหรืออะไรบ้างไหมครับ
เคยครับเคยก็คือว่าอย่างที่พี่บอกล่ะภาพถ่ายมันเป็นตัวอย่างไงพี่ก็เลย พิมพ์ หรือตอนนี้พี่ลบออกแล้วแหละก็คือภาพถ่ายตัวอย่างอาจจะไม่เหมือนกับขนาดของจริงซึ่งเป็นขนาดตามแต่ต้นไม้เพราะว่าต้นไม้มันเป็นสิ่งมีชีวิตการเจริญเติบโตมันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับมันอาจจะรูปร่างเล็กแคระมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับลูกค้าบางคนเขาเข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจเฮ้ยไม่ตรงปกเลยอ่ะใบไม่ครบอะไรเงี้ยต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ย มันก็มีบ้างนะครับ
อ๋อ แต่ว่าก็ อาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักๆเนาะ
ใช่ครับก็คือเขาส่วนใหญ่คนซื้อต้นไม้เขาจะมีความรู้มาส่วนหนึ่งแล้วถึงเขาจะซื้อครับ
หรือว่า อ๋อ โอเคมากเลยครับ
ครับ
มัน ครบถ้วนมากเลยครับ
ครับก็น่าจะเป็นข้อมูลประกอบการวิจัยของน้องต้นข้าวได้นะ ขอโทษนะน้องเรียนอยู่มหาวิทยาลัยอะไรครับ
อ๋อตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่มกรุงเทพครับ
อ๋อครับคนกรุงเทพก็ลูกค้าพี่เยอะเหมือนกัน <laughs> ไงก็อุดหนุนร้านนะครับพี่มีร้านออนไลน์นะ Bowling Shop 1912โลโก้หมาน้อยหลังคาสีฟ้าเนาะถ้าไงก็ลองแวะไปเยี่ยมชมร้านพี่นะครับ
ครับผมเดี๋ยววัน
ครับ
ว่าจะหาต้นไม้มาประดับห้องสักต้นพอดี
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่จะถ่ายภาพให้ดูก่อนเลยแล้วก็ทักมาว่าน้องต้นข้าวบางครั้งพี่ไม่รู้ว่าใคร <laughs> ลูกค้าเยอะครับ
โอเคครับผม
ครับ
อันนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไม่รบกวนเวลามากแล้ว
ครับได้ครับยินดี ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวผมขอลองติดต่ออีกทีนึงนะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ ครับ
ผม
ขอบคุณน้องต้นข้าวนะครับที่มาร่วมไลฟ์ในรายการของพี่ด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับ ครับผมขอบคุณพี่โพลี่มากนะครับที่
ครับครับครับ
ให้ความช่วยเหลือด้วย
ครับสวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณมาก
ครับครับ ครับนี่ก็เป็นนะครับเป็นไลฟ์นะครับเล็กๆน้อยๆของผมที่ให้กับน้องต้นข้าวนะครับซึ่งเป็น นิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับเขาสนใจทำงานวิจัยนะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการขายออนไลน์ นะครับการขายต้นไม้ออนไลน์นะครับก็ให้ข้อมูลเท่าที่ผมรู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์ในการขายมากนะขายเพียง2 ปีเองเพิ่งเป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับทำงานประจำแล้วก็มาขายของออนไลน์นะครับใครสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ Bowling Shop 1912นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มีต้นไม้อุปกรณ์ทำสวนนะครับทุกอย่างนะครับใครสนใจก็เชิญอุดหนุนได้นะครับอุดหนุน สนับสนุนรายการ Bowling Channel วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรายการ Bowling Channel สวัสดีครับ